สั่งแล้วค่ะท่านอำมาตย์ขอบคุณค่ะอินทรีแดดเดียวจ้าแม่ทอดให้เสร็จแล้วพร้อมทานได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้ทันที ได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้เลยนะคะได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้ทันทีใจดีแค่กดตะกร้านะคะขอบพระคุณค่ะ ปลาอินทรีแดดเดียวทอดให้สำเร็จรูปพร้อมทานได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้ทันทีค่ะ ไม่เคยทานรสชาติแบบไหนจะมีความหอมนะคะแล้วก็กลมกล่อมด้วยเนื้อปลาอินทรีนะคะ เออเป็นอินทรีแดดเดียว ทอดให้เสร็จสำเร็จรูปจ้ะ เขาบ้างเธอยัง ห่วงกัน ของฉัน ปลาอินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จสำเร็จรูปพร้อมทานได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้ทันทีใจดีกดตะกร้าเลยค่ะหนึ่งพันหนึ่งร้อยท่านสวัสดีนะคะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อย
แม่แฟนบอกว่า แม่แฟนบอกว่าอร่อยมากวันนี้ต้องสั่งเพิ่มขอบพระคุณค่ะเนี่ยคุณจะได้เป็นลูกสะใภ้สุดที่รักแล้วก็สมบัติทุกอย่างแม่ผัวจะยกให้คุณเชื่อดิฉันสิ
เออ
ถ้าคุณสั่งปลาไปให้แม่ผัวคุณทานนะ
นะจริง
แม่ผัวจะรักคุณมากคุณจะเป็นลูกสะใภ้สุดที่รักแล้วก็แม่ผัวจะยกสมบัติทุกอย่างให้เลยเพราะว่าเขาจะมองว่าโอ้คุณซื้อของดีมาให้เขากินคุณรักเขาจริงอืมจะเป็นที่ปลาบปลื้มนะคะและเป็นที่ประทับใจทำถูกต้องแล้วค่ะ เออทำถูกต้องแล้วค่ะ <laughs> ทำได้ดีค่ะอุ้ยเป็นลูกสะใภ้ที่ทำได้ดีค่ะไป อินทรีแดดเดียวนะคะทอดให้เสร็จพร้อมทานเป็นลูกสะใภ้ที่ดี <laughs> ทุกคนกดตะกร้าเลยค่ะอินทรีแดดเดียวอินทรีแดดเดียว โอ้ยเมื่อวานเกือบตายทุกคนหลับแบบ หลับแบบโอ้ย
แบบ
นี่ทุกคน อันนี้ค่ะเป็นทุเรียนทอดเกรด เอ พรีเมียมนะคะไม่ใส่สารไม่ใส่สีไม่เก็บค้างปีค่ะ ใหม่ๆเลยทุเรียนทอดแบบใหม่ๆเลยแนะนำให้สั่งปลากับทุเรียนทอดคู่กันนะคะ จะได้แบบ
โหคนดูเยอะว่ะ
อร่อยอ่ะจะได้แบบอร่อย ปลาอินทรีเด็กหนึ่งขวบทานได้ไหมน้อง
ได้โอ้
หนึ่งปียังยังเล็กไปไหมคะ
เออมันยังเล็กไปอ่ะ
ยังเล็กไปไหมคะ
ต้องบดหรือเปล่า
น้องยังเล็กไปนะ
เออมันต้องแบบแบบแบบ
น้องยังเล็กไป กดตะกร้าได้เลยค่ะกดตะกร้าได้เลยค่ะ ปลาอินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จสำเร็จรูปพร้อมทานได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้ทันทีใจดีกดตะกร้า เออน้องยังเล็กไป ทุกคนทุกคนต้องมีสตินะทุกคนอย่าอย่าอย่าไปพาดพิงใครแล้วก็คุณอย่ามาพิมพ์ว่าได้ยอดเท่านั้นเท่านี้ดิฉันเคยพูดเรื่องนี้ไปแล้วดิฉันไม่อยากส่งเสริมให้คนมองว่าการขายของอ่ะต้องเน้นแบบได้ได้ยอดเยอะๆได้เงินเยอะๆแล้วมันคือสิ่งที่ดีไม่ใช่ขายดีอ่ะดีใจด้วยดีใจด้วยค่ะอาจารย์ท่านขายได้ดีใจด้วยเพราะว่าอาจารย์เวลาขายได้เขาก็เอาเงินมาแบบ สร้างที่ปฏิบัติธรรมสร้างห้องนงห้องน้ำแต่ว่าใจเย็นๆนะเพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าหลังจากนี้มันจะมีคนกดยกเลิกออเดอร์ไหมที่กดสั่งไปแล้วเพราะว่ายิ่งไอมียอดเงินมาเป็นตัวชี้วัดอยู่หลังไลฟ์นั่นแหละมันบางทีมันก็มีคนแบบว่าอยากให้เราได้ยอดเยอะๆอันนี้พูดนะพูดถึงลูกค้าที่มันนิสัยไม่ค่อยดีไม่ค่อยน่ารักอ่ะ
อืมอืม
มันแบบแบบว่าเออแคมเปญไงเออเห็นเขาเออเดี๋ยวช่วยช่วยกดกดกดออเดอร์อย่างเงี้ยแต่ที่สุดท้ายแล้ว อ่าพอลงไลฟ์จบไลฟ์อย่างเงี้ยมันกดยกเลิกออเดอร์เราฉะนั้นใจเย็นๆใจเย็นๆก่อนอืมเดี๋ยวอาจารย์เขาก็พูดเองแหละ ใช่เดี๋ยวอาจารย์เขาก็พูดเองแหละว่าโดยที่สุดท้ายแล้วได้จริงๆเท่าไหร่ ได้จริงๆเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ได้เท่าไหร่อะดีหมดไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีหรอกดีเพราะว่าเงินที่ได้มันก็เอามาอาจารย์เขาก็เอามาสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมทำห้องน้ำเพิ่มอะไรรับรองคนโน่นนี่นั่นไม่เปิดปลายทางมันก็กดยกเลิกได้พี่มันกดสั่งออเดอร์มันก็กดยกเลิกออเดอร์ได้ค่ะ มันก็กดยกเลิกออเดอร์ได้ ไม่ใช่เหรอหรือฉันเข้าใจผิด มันกดได้ไหมคะหรือไม่ได้
กดได้ กดยกเลิกได้
มันกดยกเลิกได้ไม่ใช่เหรอ
ใช่
เออฉะนั้นก็ เออคือไม่อยากให้คือไม่อยากให้เอายอด ยอดเงินน่ะคือไม่อยากให้เอายอดเงินมาเป็นที่ตั้งนะมันจะทำให้คนหลงทาง เอออย่าเวลาขายของเนี่ยอย่าเอายอดหน้าไลฟ์อ่ะมาเป็นตัวตั้ง นะให้เอาแบบว่าให้เอาแบบว่าคุณภาพสินค้ามาเป็นตัวตั้ง นะเวลาซื้อของขายของอ่ะดิฉันแบบว่าอยากให้ทุกคนไปโฟกัสหนึ่งโฟกัสที่ความต้องการของสินค้าจริงๆว่า ถ้าสมมติในฐานะที่เป็นลูกค้านะคะว่าเออสินค้าตัวนี้ เราอยากได้ไหม มันสรรพคุณมันดียังไงมันแบบมันตอบโจทย์ ความต้องการของเราหรือเปล่าในฐานะที่เป็นลูกค้าเราอยากได้เราอยากซื้อจริงๆไหมหรือว่าเราซื้อเพราะว่ากระแสเราซื้อเพราะว่านู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปไม่ได้มาจากความต้องการของเราอะไรเงี้ย เออก็ นั่นแหละ ก็อยากจะเตือนสติทุกคนนะคะอย่าไปเอาตัวยอดเงินมาแข่งกันแค่ตัวยอดเงินมันมันสร้างค่านิยมที่มันผิด มันสร้างค่านิยมที่มันผิด นะให้มาโฟกัสที่ความต้องการและคุณภาพสินค้าดีกว่า แต่การขายได้เป็นเรื่องที่ดีมากๆนะคะการขายได้เป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าทุกคนทำแบรนด์ออกมาทุกคนทำสินค้าไม่ว่าคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าทุกคนอยากขายของ ทุกคนอยากขายของเราขายของก็ได้เราก็ดีใจ เราก็ดีใจ เออ นะคะอ่ะกดตะกร้าค่ะอินทรีแดดเดียวพร้อมทานได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้ทันทีได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้ทันที ใจดีกดตะกร้าได้เลยค่ะปลาอินทรีนะคะรีบกดนะเพราะเดี๋ยวตะกร้าเต็มตอนนี้สามสิบสามออเดอร์แล้วนะ สามสิบสามออเดอร์แล้วนะคะทุกคนคุณทุกคนต้องรีบสั่งรีบซื้อนะคะเพราะว่า ของเราแบบทำสดใหม่น้ำหนักเท่าไหร่สองร้อยอ่าสองร้อยกรัมกับสี่ร้อยกรัมค่ะ
สี่ร้อย
มีแบบสองร้อยกับสี่ร้อยกรัมถ้าเป็นแบบสองร้อยกรัมจะได้สองชิ้นนะคะ
อ้าวเหรอ
ถ้าเป็นแบบสี่ร้อยกรัมจะได้สามถึงห้าชิ้นนะคะ
เพิ่งรู้ได้นี่ว่าทำสองชิ้นด้วย
ใครมีสองชิ้นมีแล้วค่ะมีแบบสองร้อยกรัม
เฮ้ย
แบบสองชิ้นสำหรับคนที่สำหรับคนที่งบน้อยสำหรับคนที่อยู่คนเดียวและอยากทานปลาอินทรีนะคะจะมีแพ็คแบบสองร้อยกรัมคุณกดได้เลยคุณจะได้ปลาอินทรีทอดสองชิ้นได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟนะคะก็
อ๋อ
ทานได้เลยหรือใครที่ทานไม่หมดก็ใส่ตู้เย็นไว้นะคะช่องธรรมดาอยู่ได้หนึ่งอาทิตย์นะคะช่องฟรีซอยู่ได้หนึ่งเดือนเลย ไม่ต้องทอดซ้ำแล้วนะคะปลาสุกแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ ไม่ต้องทอดซ้ำแล้วนะคะปลาเนี่ยสุกแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องทอดซ้ำไม่แนะนำให้ทอดซ้ำนะคะเพราะว่าปลามันสุกแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเอาแค่อุ่นแค่เวฟหนึ่งถึงสองนาทีพอแล้วร้อนๆทานอะไรแบบร้อนๆ แค่นั้นพอแล้วนะคะขอบคุณค่ะ อ่ะหนึ่งพันสี่ร้อยท่านใครใจดีกดตะกร้ามาแล้วอร่อยค่ะสั่งมาชิมแล้วขอบคุณที่รีวิวค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณที่รีวิวขอบคุณค่ะอินทรีแดดเดียวนะคะ ทอดให้เสร็จสำเร็จรูปพร้อมทานทอดให้เสร็จสำเร็จรูปพร้อมทานได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้เลยค่ะ ได้ไปไม่ต้องอุ่นไม่ต้องเวฟทานได้ทันทีนะจ๊ะขอบคุณค่ะสามสิบหกออเดอร์แล้วขอบคุณค่ะ
โว้
สามสิบหกออเดอร์แล้วขอบคุณนะคะรสชาติเป็นยังไงเค็มๆไหมคะปลาจะมีความหอมกลมกล่อมและอร่อยในระดับที่ทานได้ถามว่าความเค็มมีไหมมีแต่ถ้าเทียบกับปลาเค็มอ่ะเค็มแค่ประมาณ
ไม่เค็ม
ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่ได้เค็มจากเกลือนะคะปลาเราไม่ใช่ปลาดองเกลือไม่ใช่ปลาหมักเกลือเป็นปลาอินทรีสดจากทะเลที่ได้มาแล้วทำแดดเดียววันต่อวัน แล่เนื้อตอนเช้าแล้วก็หมักน้ำกวนก่อนตากแดดเสร็จแล้วก็หลังจากนั้นก็ทอดครึ่งวันแล้วก็ตอนเย็นก็ส่ง เหมาะสำหรับมากถ้าใครจะซื้อไปฝากคุณพ่อคุณแม่ที่ไม่ชอบของเค็มนะบอกเลยว่ามันรสชาติมันกำลังดีเลยอ่ะมันทานกับข้าวสวยร้อนๆแบบที่ไม่ต้องไปปรุงอะไรเพิ่มเลยเพราะว่ารสชาติมันเราทำให้แบบ ทานได้เลยสะดวกแบบทานได้เลยคือพร้อมทานแล้ว คือพร้อมทานแล้วที่ถืออยู่เนี่ยสี่ร้อยกรัมนะคะ เออสะดวกพร้อมทานแล้วค่ะสะดวกสบายจริงๆมีแบบสองร้อยกรัมกับสี่ร้อยกรัมนี่มีคนบอกว่ารสชาตินัวค่ะ รสชาตินัวค่ะทานกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยจริงเปลืองข้าวมากเนี่ยแล้วคุณจะแบบเป็นคนที่ทานข้าวได้เยอะขึ้น
เพราะว่ามันไม่เค็มนะถ้าฟอร์ดกินอ่ะฟอร์ดต้องใส่น้ำปลาเพิ่มอ่ะไอพริกน้ำปลา
ไม่เค็ม จะ ใช่ขายของเราไปเรื่อยๆค่ะอย่าหมิ่นเงินน้อย
อย่าคอยวาสนา
อย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนานะคะ
เออ
อุดมการณ์ของดิฉันก็คือ ขายไปทำไปเน้นการที่เราหนึ่ง สิ่งที่สำคัญที่สุดนะของการทำอะไรก็ตามแต่ถ้าเรายืนด้วยตัวเองได้พึ่งพาตัวเองได้ยืนด้วยตัวเองได้อะเราจะไปได้ไกลเราจะไปได้นานถามว่าต่อให้เราขายเองอะไรเองปัญหามีไหมมีหมดค่ะการทำอะไรทุกอย่างต้องมีปัญหานะคะคุณอย่าไปหวังความราบรื่นเรียบร้อยมันไม่มีหรอกต่อให้เราแบบ ทำทุกอย่างแบบที่เราวางแผนดีอะไรดีแต่ของทุกอย่างมันมีปัญหาเกิดขึ้นได้ค่ะนั่นแหละมันคือรสชาติของชีวิตมันคือรสชาติของการทำงานฉะนั้นเรา หน้าที่เราในฐานะที่เราเป็นคนทำงานเราเป็นคนทำงานเราก็ต้องศึกษาเรียนรู้เก็บเกี่ยวประสบการณ์จากการทำงานและมันก็จะสอนให้เราแบบเก่ง เก่ง
อืม
เออใช่ปะล่ะ
เลิศอ่ะ
เออความเก่งมันไม่ได้เกิดจากการที่เราแบบว่า
อืม
ไปอะไรอ่ะ นึกคิดเอามันไม่ใช่นะคะมันไม่ได้ไปแบบความเก่งมันไม่ได้เกิดจากการที่เราไปนั่งอ่านหนังสือไปนึกคิดเอาเองไปประเมินล่วงหน้าไม่ใช่ความเก่งมันจะเกิดจากการที่เราเรียนรู้ลองผิดลองถูกซ้ำๆและลงมือทำจนเกิดความชำนาญเรียนรู้ปัญหาว่าเออปัญหาเกิดแบบนี้แก้ไขยังไงปัญหาเกิดแบบนี้จัดการยังไงแล้วถ้าเราทำได้เนี่ยความเก่งมันจะเกิดจากตรงนั้น
อ่าอ่า อ่า เอ้ย
อันนี้คือสิ่งที่แบบว่าอ่ะอยากแบบว่าแชร์มุมมองนะคะในฐานะเป็นคนที่ ทำงานนะคะเออเวลาพูดเรื่องอะไรเนี่ยคือก็ทำงานเหมือนกันแหละ
อ่า เออเลิศอ่ะเจ๊
เอ อ
ถึงว่าทำไม
ทุกงาน
ลูกค้าติดอ่ะก็คือแบบสอนทักษะการใช้ชีวิตเขาไปด้วยเลยอ่ะ
เออ สอนไปด้วยขายไปด้วยเป็นแม่ค้าที่พูดธรรมะได้นิดนึง
เออดีอ่ะแบบ ฟังแล้วเพลิน
กดตะกร้านะคะเป็นแม่ค้าที่พูดอ่า พูดธรรมะได้นิดหนึ่งจริงขายของเราไปเรื่อยๆเออนู่นนี่นั่นแกะทานได้เลยค่ะแกะทานได้เลยค่ะอ่าคุณอังสุมา อ่าแพ็คสองร้อยกรัมกับสี่ร้อยกรัมมันอยู่ในตะกร้าเดียวกันเลยนะคะ
มันกดเลือกได้ครับ
มันอยู่ในตะกร้าเดียวกันให้พี่กดซื้อเลยสั่งซื้อทันทีแล้วมันจะมีมันจะมีขนาดให้เลือกสองไซส์ มันมีขนาดให้เลือกสองไซส์สองร้อยกรัมกับสี่ร้อยกรัมจิ้มเอาเลยว่าจะเลือกฝั่งซ้ายฝั่งขวานะคะถ้ามีงบแนะนำให้เอาแบบนี้สี่ร้อยกรัมมันจะคุ้มมากทอดให้แล้วค่ะพี่ที่ถามเมื่อกี้นะคะเห็นคอมเมนต์แวบๆคือทอดให้แล้วสุกแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมทานได้ได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟพี่ทานได้เลย แจ้งแบบนี้แล้วกันนะคะถ้าทานไม่หมดทานไม่หมดนะคะวิธีเก็บก็คือให้ใส่กล่องเก็บอาหารกล่องถนอมอาหารนะคะแล้วก็แช่ตู้เย็น แนะนำให้แช่ตู้เย็นนะคะหรือถ้าไม่แช่ตู้เย็นอยู่ข้างนอกก็ได้ก็จะอยู่ได้ประมาณ สองถึงสาม วัน นะคะเออ สองสามวันค่ะคำสอนคุณไม่มีประโยชน์กับประชาชนมากขอบพระคุณค่ะ อยากให้สติกับคน อยากให้สติกับคนค่ะเราอยู่ในจุดยิ่งเราเป็นบุคคลสาธารณะเนี่ย เป็นอินฟูเราเป็นอินฟูเป็นบุคคลสาธารณะที่ที่การกระทำของเราคำพูดของเรามีผลในการที่จะโน้มน้าว โน้มน้าวหรือว่า อะไรอ่ะมีส่วนในการช่วยการตัดสินใจของผู้คนอ่ะเรายิ่งต้องแบบว่า เรายิ่งต้องแบบว่าอะไรอ่ะมีความรับผิดชอบอ่ะ สำหรับดิฉันนะดิฉันรู้สึกว่าแบบนี้เราต้องมีความรับผิดชอบ